หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบน หรือ Strong Anti-Corruption and Bribery Organization ปรับฐานคิดสู่การเป็นองค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบน หรือ Start to be Strong Organization ประกาศสำคัญของบริษัท บริษัทเห็นถึงความสำคัญเรื่องการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตรวจสอบได้ จึงมีนโยบายจะยกระดับองค์กรให้กลายเป็นองค์กรที่โปร่งใสไร้ทุจริตและสินบน ขอความร่วมมือพนักงานทุกคนในการปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัด เพื่อยกระดับสู่การเป็นองค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบน
อ่านประกาศแล้วใช่มั้ย คิดยังไงบ้าง
ทำไมต้องทำด้วย ยากรึเปล่า
อาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้ พนักงานแบบเรา เรื่องระดับนี้เขาอาจจะหมายถึงระดับสูง ๆ หรือเปล่า
นั่นสินั่นสิ
นั่นสินั่นสิ
หรือถามใครดี มีใครพอจะปรึกษาได้บ้าง
ชแวบ มีใครเรียกหรือต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าครับ ผมมิสเตอร์แน็กผู้ช่วยมือหนึ่งเรื่องการยกระดับองค์กร ให้กลายเป็นองค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบนมาแล้วครับ ผมยืนยันเลยนะครับ ว่าการทำให้องค์กรเป็นองค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบน ไม่ใช่เรื่องยาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย แถมยังเกี่ยวข้องกับทุกคนทุกตำแหน่งในบริษัทด้วย มาครับ ไปทำความเข้าใจกันครับ ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ทุกๆอย่างต้องเร่งรัดปรับตัวเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในส่วนขององค์กรเองก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และเพิ่มขีดความสามารถ เกิดความโปร่งใส รวมถึงในเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หรือหลักธรรมาภิบาล หรือ Good Governance ในองค์กรภาครัฐ และหลักบรรษัทภิบาล หรือ Corporate Governance ในองค์กรเอกชนด้วยครับ โดยหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จะประกอบไปด้วย สี่ แนวคิด สิบ หลักการนะครับ ซึ่งเรื่องความโปร่งใสในองค์กรและการปฏิบัติงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตนั้น ถือเป็นค่านิยมองค์กรที่มีความเป็นสากล เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก เพราะมีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต หรือ United Nations Convention Against Corruption หรือ ยู เอ็น ซี เอ ซี ได้วางหลักการสำหรับการป้องกันการทุจริต และวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว โดยในหมวดที่ สอง มาตรการป้องกันการทุจริต หรือ Preventive Measures ได้ระบุถึงพันธกรณีของรัฐภาคี ที่จะต้องจัดทำนโยบายป้องกันการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ การกำหนดมาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งในภาครัฐและเอกชน เพื่อการต่อต้านการทุจริต นโยบายและแนวทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในการส่งเสริมธรรมาภิบาล หลักนิติธรรม ความโปร่งใสตรวจสอบได้ เมื่อรู้จักหลักการพื้นฐานแล้ว ต่อไปผมจะพาไปดูวิธีการบริหารสู่องค์กร Zero ซี โอ ไอ Organization กันนะครับ ซี โอ ไอ ย่อมาจากคำว่า Conflict of Interest หมายถึงการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนบุคคลหรือ private interest คือการที่บุคคลทำกิจกรรมหรือทำการต่างๆเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หรือของกลุ่มในสังคมที่มีความสัมพันธ์กันในรูปแบบต่างๆ ในขณะที่ประโยชน์ส่วนรวมหรือ public interest คือการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐทำตามหน้าที่ของตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หรือรักษาประโยชน์ส่วนรวมที่เป็นประโยชน์ของรัฐเอาไว้ สองประโยชน์นี้จะมาขัดกันคือ ผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นเอง กล่าวคือ การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐทำตามหน้าที่ของตน ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ส่วนรวมและของรัฐ แบบที่มีประโยชน์ส่วนบุคคลแอบแฝงเข้าไปด้วย หรือเอาความสัมพันธ์ส่วนตนเข้ามามีอิทธิพล เกี่ยวข้องในการใช้อำนาจหน้าที่หรือดุลยพินิจในการพิจารณาตัดสินใจในการกระทำ แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเอง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และในการจะบริหารองค์กรสู่การเป็น Zero ซี โอ ไอ Organization สามารถทำได้โดยการช่วยกันสอดส่อง ตรวจสอบพฤติกรรมของคนในองค์กร พบว่าการกระทำที่เข้าข่ายการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมตามรูปแบบเหล่านี้ไหมนะครับ รูปแบบที่หนึ่ง การรับผลประโยชน์ต่างๆ หรือ accepting benefit เช่น การรับทรัพย์สินที่อาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใด นอกเหนือจากที่ควรได้ตามกฎหมาย กฎ หรือข้อบังคับ รูปแบบที่สอง การทำธุรกิจกับตนเอง หรือ self dealing หรือเป็นคู่สัญญา หรือ contracts เช่น การปฏิบัติหน้าที่เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของตนเอง หรือพวกพ้อง หรือใช้อำนาจของตนในการหาผลประโยชน์ทางอ้อม รูปแบบที่สาม การทำงานหลังจากการออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะ หรือหลังเกษียณ หรือ post employment เช่น การเป็นกรรมการ ที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงาน หรือลูกจ้างในธุรกิจของเอกชนที่อยู่ภายใต้การกำกับ ดูแล ควบคุม หรือตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐ ที่เจ้าหน้าที่รัฐผู้นั้นสังกัดอยู่ รูปแบบที่สี่ การทำงานพิเศษ หรือ outside employment or moonlighting เช่น การอาศัยตำแหน่งหน้าที่ไปรับงานพิเศษให้กับเอกชน โดยขัดต่อตำแหน่งหน้าที่ของตนเอง รูปแบบที่ห้า การรู้ข้อมูลภายใน หรือ inside information เช่น การนำข้อมูลภายในที่ตนเองรู้ไปใช้เพื่อแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง รูปแบบที่หก การใช้ทรัพย์สินของราชการเพื่อประโยชน์ส่วนตัว หรือ using your employer's property for private advantage รูปแบบที่เจ็ด การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ทางการเมือง หรือ pork barreling เช่น การที่ผู้บริหารใช้งบประมาณไปเพื่อกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นการประชาสัมพันธ์ตนเอง รูปแบบที่ แปด การใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้อง หรือ nepotism เช่น การใช้โอกาสในตำแหน่งช่วยเหลือหรือรับบุคคลใกล้ชิดของตนเองเข้าทำงาน โดยไม่ได้คำนึงถึงหลักความรู้ความสามารถ รูปแบบที่ เก้า การใช้อิทธิพลเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รัฐ หรือหน่วยงานของรัฐอื่น หรือ influence เช่น การอาศัยอำนาจในตำแหน่งหน้าที่ของตนเข้าไปมีอิทธิพลในหน่วยงานของรัฐ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนั้นทำการหรือไม่ทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์ของตนเองหรือพวกพ้อง ซึ่งเป็นการแทรกแซงการทำงานภายในของหน่วยงานรัฐนั้น และเพื่อให้องค์กรของเราเป็นองค์กรปลอดการทุจริตอย่างยั่งยืน จะต้องนำโมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตเข้ามาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรด้วยนะครับ ซึ่งก็จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากพนักงานทุกคนในองค์กร ที่ต้องมีกระบวนการป้องกัน หรือแก้ปัญหาความเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริต หนึ่ง ผู้บริหารองค์กร ควรกำหนดนโยบายที่มีความชัดเจนเรื่องการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม สร้างโอกาสและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของบุคลากรในการต่อต้านการทุจริต สอง โค้ช ซึ่งเป็นผู้นำทีมขับเคลื่อน ถ่ายทอดองค์ความรู้โมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต และการแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ที่ได้รับจากการอบรมกับสำนักงานปปช.ให้กับบุคลากรในองค์กร นำเสนอแนวทางปฏิบัติ รวมถึงขยายผลการรวมกลุ่มของบุคลากรภายในองค์กร เรื่องการต่อต้านทุจริตและสินบน โดยโค้ชที่เป็นตัวแทนขององค์กร ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากผู้บริหารในระดับนโยบาย มีหน้าที่เป็นผู้นำในการสร้างทีม หรือชมรมในองค์กร ถ่ายทอดองค์ความรู้ สื่อสารแนวคิดต่อผู้บริหารและคนในองค์กร วางแผนกิจกรรม ดำเนินการจัดกิจกรรม ขยายผลในองค์กร ถอดบทเรียนเพื่อนำมาสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการดำเนินงานร่วมกันภายในองค์กรและนอกองค์กร สาม ชมรม คือกลุ่มคนหรือทีม คือกลไกสำคัญต่อการขับเคลื่อนกระบวนการตามแผนงานขององค์กร ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโมเดล Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต การแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม การป้องกันการทุจริตเชิงรุกผ่านกระบวนการหรือกิจกรรมการมีส่วนร่วมของบุคลากรในองค์กร และกระตุ้นให้ทุกคนตระหนักถึงความเสียหายจากการทุจริต รวมถึงการสร้างค่านิยม ร่วมผลักดันให้มีการกำหนดเป็นนโยบาย เพื่อส่งเสริมการนำไปปฏิบัติ สื่อสารเพื่อสร้างความร่วมมือ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติของคนในองค์กรทุกระดับ สี่ บุคลากรภายใน ทุกคนในองค์กรมีความสำคัญอย่างยิ่ง หากขาดการมีส่วนร่วมจากบุคลากรภายใน ก็ไม่สามารถทำให้องค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบนได้อย่างแน่นอน ห้า การมีส่วนร่วม เป็นกระบวนการหัวใจหลักของการขับเคลื่อน พร้อมเป็นส่วนหนึ่ง ความสำเร็จขององค์กร หก เป้าหมาย การกำหนดเป้าหมาย เป็นธงนำที่ทำให้ทุกคนในองค์กรมุ่งมองไปที่จุดเดียวกัน เจ็ด งบประมาณสนับสนุน การขับเคลื่อนกิจกรรมของชมรมสตรอง ทั้งในระดับชมรมและองค์กร และ แปด ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโมเดลสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตอย่างถ่องแท้ โดยนำแนวคิดไปปรับใช้อย่างมีกลยุทธ์ตามบริบทขององค์กร หรือตามประเด็นที่องค์กรสนใจในการกำหนดรูปแบบกิจกรรม การที่องค์กรเห็นความสำคัญของการต้านทุจริต และพร้อมยกระดับเป็นองค์กรโปร่งใสไร้ทุจริตและสินบนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยาก แต่เป็นสิ่งที่พนักงานทุกคนในองค์กรควรมีค่านิยมนี้ เพราะการจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ต้องอาศัยกลไกความร่วมมือร่วมใจของทุกคน
อืม เข้าใจแล้วล่ะ มิสเตอร์แน็ก ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับความรู้ดีๆแบบนี้
ยินดีครับ แล้วยังไงก็อย่าลืมมาช่วยกันขับเคลื่อนองค์กรให้โปร่งใส ปลอดการทุจริตและสินบนกันด้วยนะครับ
ได้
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 เลย
เลย
เลย